เคยไหม รักใครสักคน แต่สุดท้ายกลับรู้สึกว่า เราเสียเวลากับคนที่ ไม่ควรแม้แต่จะเสียใจให้ มันเหมือนการรดน้ำต้นไม้ทั้งใจ หวังให้มันเติบโต แต่กลับได้รับเพียงใบที่เฉา กับรากที่ไม่เคยหยั่งลึกลงมาเลย หลายคนเคยผ่านมา เราให้ทั้งหัวใจ แต่สิ่งที่ได้กลับมา คือ ความสับสนและความพยายามฝ่ายเดียว ตอนเด็กๆ ความรักคือการได้ใกล้ใครสักคน แต่พอโตขึ้นเรารู้ว่า แค่อยู่ข้างกันมันไม่พออีกต่อไปแล้ว ความรักที่ดี ไม่ควรทำให้เราต้องเหนื่อยอยู่คนเดียว หรือทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องเปลี่ยนตัวเอง เพื่อให้เขายังอยู่ การเสียใจกับคนที่ ไม่เห็นคุณค่าเรา ไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่มันคือบทเรียนราคาแพง ที่บอกเราว่า หัวใจของเรามีค่าเกินกว่าจะมอบให้ใครง่ายๆ โดยไม่มีเงื่อนไขว่าเขาจะรักษามันไว้ยังไง โตแล้ว เราไม่ได้ต้องการความรักที่ว้าวุ่น ไม่ใช่รักที่ต้องเดา ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่เหมือนวิ่งตามเงาในยามเย็น แต่เราต้องการ ความรักที่นิ่งและแน่นพอจะเติบโตไปด้วยกัน เราเริ่มมองหาความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในใจ แต่เข้ามาเพื่อร่วมกันสร้าง พื้นที่ปลอดภัย ที่เราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแข่ง ไม่ต้องยอมเสียตัวตนเพื่อรักษาใครไว้ ความรักที่ดี ไม่ใช่รักที่ทำให้หัวใจเต้นแรงแค่ช่วงต้น แต่คือรักที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจ แม้ในวันที่เงียบที่สุด เหมือนกาแฟร้อนตอนเช้า ที่ไม่ได้หวานจัด แต่หอมลึกและอุ่นใจ พอให้เราเริ่มวันใหม่ได้ดี เพราะสุดท้าย ความรักไม่ใช่การครอบครอง แต่คือการเคียงข้าง โดยไม่ต้องทิ้งตัวตนของเราไว้ข้างหลัง ความรักแบบนั้นอาจไม่ได้ทำให้ใจเราตื่นเต้นทุกวัน แต่มันจะทำให้ใจเราสงบและปลอดภัยทุกคืน และนั่นแหละ คือรักที่โตแล้วต้องการ รักที่ไม่ใช่แค่ผ่านเข้ามา แต่พร้อมจะเติบโตไปด้วยกันจนสุดทาง รู้ก่อนว่าความรักที่คุณต้องการคือแบบไหน เมื่อเราโตขึ้น ความรักก็ไม่ควรเป็นแค่เรื่องใจเต้นแรง หรือความเหงาเฉพาะหน้าอีกต่อไป แต่ควรเริ่มจากการรู้จักตัวเองให้ชัดเจน เหมือนนักเดินทางที่ต้องรู้จุดหมายก่อนจะเริ่มต้นออกเดิน ลองถามใจตัวเองให้ตรงที่สุดว่า คุณกำลังมองหาอะไรในความสัมพันธ์ คุณอยากมีใครสักคน มานั่งข้างๆในวันที่เหนื่อยล้า หรือจริงๆแล้วคุณแค่เหงา แค่อยากมีใครสักคนส่งข้อความมาทุกเช้าแล้วหายไปในคืนต่อมา หรือคุณกำลังมองหาใครบางคน ที่เดินเติบโตไปด้วยกันแบบระยะยาว เหมือนเพื่อนร่วมทางที่ไม่เร่งเร้า แต่ไม่ทิ้งคุณไว้กลางทาง ความชัดเจนในใจของคุณเอง คือเข็มทิศที่จะพาคุณไปเจอความรักที่ใช่ ไม่ใช่แค่รักที่ผ่านเข้ามาเพราะโชคชะตา หลายคนเลือกเริ่มต้นความรักโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองต้องการอะไร ผลลัพธ์จึงไม่ต่างอะไรจากการเลือกบ้าน โดยไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอยากอยู่ริมทะเลหรือกลางเขา สุดท้ายก็อยู่ผิดที่กับคนผิดคน แล้วก็วนกลับมาถามคำถามเดิม ทำไมเราถึงเจอแต่เรื่องเดิมๆ ความชัดเจนตั้งแต่ต้น คือเครื่องมือที่ทำให้คุณกล้าเลือก และกล้าปฏิเสธ กล้าเดินออก จากความสัมพันธ์ที่ไม่พอดี ก่อนที่มันจะทำให้คุณต้องเสียเวลา เสียใจ หรือแย่กว่านั้นเสียศรัทธาในความรักไปเลย ความรักที่ใช่ ไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่มันจะพอดีกับคุณในจังหวะชีวิตนั้น และเมื่อคุณรู้แล้วว่าความรักแบบไหนที่คุณต้องการ ขั้นต่อไปก็คือ อย่าหลงกับภาพที่เขาแสดงให้ดูที่ pattern ดูให้เป็นว่า คนตรงหน้าใช่สิ่งที่คุณมองหา หรือแค่แสดงให้คุณเชื่อว่าใช่ ในช่วงเริ่มต้นของความสัมพันธ์ ทุกคนต่างก็อยากโชว์เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เหมือนเวลาเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้ามาดู ทุกอย่างถูกจัดเรียงเรียบร้อยสะอาดเอี่ยม แต่สิ่งที่ควรดูจริงๆ ไม่ใช่แค่วันโชว์บ้าน แต่คือวันที่ไม่มีแขก เขายังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดกันตอนที่ทุกอย่างเป็นใจ แต่วัดกันในวันที่เหนื่อย วันที่ต่างคนต่างมีเรื่องในหัว วันที่คุณไม่สวยที่สุด และเขาเองก็ไม่ได้หล่อที่สุด เขายังใจดีกับคุณเหมือนวันแรกไหม ยังรับฟังยังอยู่ข้างๆ หรือหายไปพร้อมคำว่าขอโทษที ช่วงนี้ยุ่ง อย่าหลงกับภาพที่เขาแสดง เพราะทุกคนพูดดีได้ในช่วงโปรโมท แต่ pattern เท่านั้นที่สะท้อนตัวตนที่แท้จริง ให้คุณสังเกต พฤติกรรมที่เกิดซ้ำไม่ใช่คำพูดที่ฟังดีเฉพาะวันอารมณ์ดี เพราะคำพูดเปลี่ยนได้ในเสี้ยววินาที แต่การกระทำสะท้อนนิสัยได้ทั้งชีวิต เหมือนน้ำฝนที่ตกวันเดียวไม่ทำให้ดินชุ่ม แต่ฝนที่ตกซ้ำตกนาน ต่างหากที่ทำให้ต้นไม้เติบโต คนที่รักคุณจริงจะเสมอต้นเสมอปลาย ไม่ใช่แค่เสน่ห์แบบพายุฤดูร้อน มาเร็วพัดแรงแล้วก็หายไปแบบไม่ล่ำลา เขาจะไม่ทำให้คุณต้องคอยเดาใจ ไม่ทำให้คุณต้องกังวลว่า วันนี้เขาจะอารมณ์ดีไหม หรือเราจะทะเลาะกันอีกหรือเปล่า ความรักที่ดีไม่ควรเป็นเกมจิตวิทยา ที่คุณต้องลุ้นตลอดเวลาว่าจะอยู่หรือต้องถอย เทคนิคง่ายๆ คือ สังเกตการกระทำมากกว่าคำพูด อย่าให้คำว่าเขาจะเปลี่ยน หลอกให้คุณต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อรอ อย่าหวังว่าจะเก็บเงาไว้เป็นแสง หรือหวังว่าวันหนึ่งเขาจะเป็นอีกคน ในขณะที่คุณกลายเป็นคนที่ไม่ใช่คุณเอง เพราะความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ใช่แค่การอดทนไปกับใครบางคน แต่คือการได้เป็นตัวเอง ในที่ที่มีคนเข้าใจและรักคุณแบบไม่ต้องแสดง เพราะความสัมพันธ์ที่ดีไม่ควรต้องเหนื่อยพิสูจน์ตัวเอง เมื่อคุณเริ่มมองเห็น pattern คุณจะเริ่มแยกออก ว่าอันไหนคือรักแท้ และอันไหนคือบททดสอบที่ไม่มีวันจบ ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องสอบผ่านทุกครั้งที่อยู่กับเขา ไม่ควรต้องพยายาม เพื่อให้เขายอมรับหรือเห็นคุณค่าในตัวคุณ เพราะถ้าความรักคือเวทีที่คุณต้องแข่งขัน คุณจะไม่มีวันชนะ แม้จะเหนื่อยมากแค่ไหนก็ตาม ความรักที่ต้องแลกด้วยการสูญเสียตัวตน ไม่ใช่ความรัก แต่มันคือการยอมแพ้ต่อตัวเองอย่างเงียบๆ คุณอาจยังเดินอยู่ในความสัมพันธ์ แต่ความสุขจะค่อยๆหายไป พร้อมกับตัวคุณที่เคยสดใส อย่าฝืนเป็นสิ่งที่คุณไม่ใช่ เพียงเพื่อให้ใครบางคนรู้สึกรักคุณมากขึ้น เหมือนกับการพยายามเป็นนก ทั้งที่คุณเกิดมาเป็นปลา ต่อให้คุณกระพือปีกเก่งแค่ไหน คุณก็ไม่มีวันบินได้เหมือนเขา ความสัมพันธ์ที่ดี ไม่ควรทำให้คุณรู้สึกเหมือนต้องผ่านด่าน เพื่อแลกกับสิทธิ์ในการถูกรัก เพราะรักแท้ไม่ใช่การพิสูจน์ แต่คือการยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ไม่ใช่เดินไปด้วยกันอย่างระแวง แต่คือการเดินร่วมกันด้วยความสบายใจ ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่สนามแข่งที่คุณต้องวิ่งไล่ตาม แต่คือพื้นที่ปลอดภัย ที่คุณได้พักหายใจและเป็นตัวเองได้เต็มที่ เมื่อเราเติบโตขึ้น ความรักไม่ควรเป็นเรื่องของการพยายามเปลี่ยน เพื่อให้ใครสักคนพอใจ แต่มันควรเป็นเรื่องของการเติบโตไปด้วยกัน ในแบบที่คุณไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง ไม่ต้องเก็บซ่อนน้ำตา และไม่ต้องแต่งตัวเป็นใครอีกคน ความสัมพันธ์ที่ดี จะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องแสดงเพื่อให้มีคุณค่า แต่มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีค่าตั้งแต่ยังไม่ต้องทำอะไรเลย เพราะคนที่รักคุณจริง จะไม่รักแค่ตอนที่คุณเปล่งประกาย แต่จะรักแม้กระทั่งในวันที่คุณหมดไฟ วันที่คุณอ่อนล้า วันที่คุณไม่มีรอยยิ้มเลยสักนิด และเขาจะยังอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณดีพอ แต่เพราะเขาเห็นว่า คุณคือคนที่มีค่าต่อหัวใจเขาตั้งแต่แรกแล้ว อย่าฝากความฝันไว้ที่ใคร บางครั้งเราเผลอหลงคิดว่า คนที่เรารักคืออนาคต แล้วเราก็เริ่มวางแผนชีวิต โดยมีเขาเป็นศูนย์กลาง เราสร้างฝัน แต่ดันเอาเขาไปผูกไว้กับทุกตอนจบของมัน ทั้งที่ความจริงคือ อนาคตไม่ควรเป็นของใคร นอกจากตัวเราเอง เราไม่ควรฝากความฝันไว้ในมือใคร เหมือนฝากของสำคัญไว้กับคนที่ยังไม่แน่ใจว่าจะถือมันไว้จนจบทาง ความรักไม่ควรกลายเป็นข้ออ้างให้เราหยุดเติบโต ไม่ควรเป็นเหตุผลที่ทำให้เราหยุดวิ่ง เพียงเพราะต้องหันกลับไปดูว่า เขายังอยู่ข้างหลังไหม อย่าเฝ้ารอใคร ที่ยังลังเลว่าจะเดินร่วมทางกับเราหรือเปล่า เพราะทุกนาทีที่เราหยุดเพื่อรอใครสักคนที่ไม่แน่ใจ คือทุกนาทีที่เราห่างจากฝันของตัวเองออกไปเรื่อยๆ ความรักที่ดี ไม่ควรทำให้เราหยุด แต่มันควรเสริมแรงให้เราไปต่อได้ไกลกว่าเดิม เหมือนลมที่พัดเรือให้แล่นเร็วขึ้น ไม่ใช่หินถ่วงที่ทำให้เรือจม อย่าทำให้ใครกลายเป็นเสาหลักของชีวิต เพราะเมื่อเสานั้นหายไป ชีวิตจะพังทั้งหลัง ความรักควรเป็นแค่แรงเสริม ไม่ใช่สิ่งเดียวที่ทำให้เรามีแรงหายใจ คนที่รักเราอย่างแท้จริง จะไม่ดึงเราไว้ เขาจะยืนข้างเรา ในวันที่เรามั่นใจในเส้นทางของตัวเอง เหมือนผู้โดยสารที่เลือกขึ้นรถไฟ เพราะเชื่อมั่นในทิศทางของมัน ไม่ใช่ขึ้นมาแล้ว คอยบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางตามเขา อย่าใช้ความรัก เป็นข้ออ้างในการลืมเติมเต็มชีวิตตัวเอง จงเดินบนเส้นทางที่ชัดเจน จนแม้แต่ใครที่ไม่มั่นใจ ยังอยากยืนข้างคุณอย่างเต็มใจ คนที่มีเป้าหมาย มีฝันเป็นของตัวเอง และกล้าลงมือสร้างมันขึ้นมาด้วยมือเปล่า มักจะเจอความรักที่ส่งเสริม ไม่ใช่ความรักที่ฉุดรั้ง ลองถามใจตัวเองเสมอ ยังรู้สึกดีอยู่ไหม เมื่อโตขึ้น ความรักไม่ใช่เรื่องของการทนอีกต่อไป แต่มันคือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองให้มากที่สุด ลองถามตัวเองตรงๆว่า ทุกวันนี้เรายังยิ้มให้เขา เหมือนวันแรกอยู่ไหม เรายังรู้สึกพิเศษเมื่อเขาทำอะไรเล็กๆให้อยู่หรือเปล่า หรือที่เรายังอยู่ ก็แค่เพราะกลัวการจากลามากกว่ากลัวการอยู่กับความว่างเปล่า บางครั้งความสัมพันธ์มันไม่ได้พังเพราะมีใครทำผิด แต่มันค่อยๆเสื่อมไป เหมือนดอกไม้ที่แห้งในแจกันที่ไม่มีน้ำ หัวใจที่เงียบ คือเสียงที่ดังที่สุด มันอาจไม่ได้ร้องไห้ แต่มันก็ไม่ได้เต้นเพราะรักอีกแล้ว การอยู่ต่อทั้งที่ใจหมดแล้ว เหมือนใส่รองเท้าที่คับแล้วฝืนเดิน ไม่เจ็บทันทีแต่ปวดทุกก้าว กล้าถามตัวเองให้ตรงที่สุด ว่ารักที่ยังอยู่คือรัก หรือคือซากความเคยรักกันแน่ การกล้าเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ไม่ตอบโจทย์ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่มันคือ ชัยชนะของคนที่เลือกจะเคารพหัวใจตัวเอง แนวคิดจิตวิทยา ความรักควรเป็นพลัง ไม่ใช่ความกลัวที่จะอยู่คนเดียว หลายคนทนอยู่ ในความสัมพันธ์ที่หลอกตัวเองว่าดี แต่จริงๆแล้วมันดูดพลัง เหมือนอยู่ในห้องที่ไม่มีอากาศ หายใจได้แต่เหนื่อยทุกวัน เราไม่ได้กลัวเสียเขา แต่เรากลัวเหงา ทั้งที่ความเหงา มันแค่เงาของความกลัวที่เราสร้างเองในหัว แต่ความรักที่ดี จะไม่ทำให้เรารู้สึกน้อยในทุกวัน จะไม่ทำให้เราต้องยอมแลกความสุขเพื่อแค่ได้อยู่ เพราะรักที่แท้จริง คือพลังบวกที่เติมเต็ม ไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราหมดแรงลงทุกทีที่เจอกัน จงยอมรับว่า หมดรักไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นแค่ฤดูกาลของหัวใจ ที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป โดยไม่มีใครควบคุมได้เลย เหมือนใบไม้ที่ร่วง ไม่ได้ผิดที่ลม มันแค่หมดเวลาที่จะอยู่บนกิ่งเท่านั้นเอง เมื่อเรากล้าซื่อสัตย์กับตัวเอง เราจะเห็นว่าการอยู่คนเดียว ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เพราะความสงบ บางทีก็มีเสียงที่ดังและชัดเจน กว่าความสัมพันธ์ที่วุ่นวาย การปล่อยมือใครบางคน อาจดูเหมือนการสูญเสีย แต่จริงๆแล้ว มันคือจุดเริ่มต้น ของการได้กลับมากอดตัวเอง แน่นที่สุดอีกครั้ง อย่ากลัวที่จะโสด การโสด ไม่ใช่คำแช่ง ไม่ใช่ตราบาป และไม่ใช่สัญญาณของชีวิตที่ล้มเหลว แต่มันคือ ช่วงเวลาทอง ที่หัวใจได้หยุดวิ่งแล้วหันกลับมามองตัวเอง ในวันที่เราโตขึ้น การมีใครสักคน ไม่ใช่เพื่อแค่ไม่เหงาอีกต่อไป แต่ต้องเป็นคนที่มีคุณภาพพอ จะเดินข้างเราบนถนนที่ไกล และเหนื่อยไม่เท่ากัน การโสด เหมือนการนั่งอยู่คนเดียวในร้านกาแฟ ฟังเพลงเบาๆแล้วได้ยินเสียงข้างในของตัวเองชัดขึ้น มันคือช่วงเวลาที่เราได้ ทบทวนว่าเราเป็นใคร เติบโตในแบบที่ไม่ต้องขอใครเข้าใจ และรักตัวเองอย่างที่ควรจะเป็น อย่ารีบเอาใครสักคนเข้ามา แค่เพื่อลดเสียงเงียบในหัวใจ เพราะถ้าเขาไม่ใช่ สุดท้ายเราจะเงียบกว่าเดิม แม้จะนั่งข้างกันทุกวัน ข้อคิดส่งท้าย รักตัวเองให้ได้ก่อนแล้วรักครั้งหน้าจะไม่เสียเวลาอีกเลย เมื่อเรารู้จักตัวเองมากพอ เราจะรู้ว่า หัวใจไม่ควรเป็นสนามฝึกให้ใครมาทดลองรัก คนที่คู่ควร จะไม่ต้องให้เราลดคุณค่าตัวเองเพื่อรักษาเขาไว้ และความสัมพันธ์ที่ดี จะไม่ต้องแลกความสงบเพื่อให้ใครยังอยู่ ความรักไม่ใช่การหาคนมาเติมเต็ม แต่คือการมีใครสักคน ที่พร้อมจะเดินเคียง ในวันที่โลกทั้งใบไม่เข้าใจเราเลยสักอย่าง การโสดไม่ได้หมายถึงความขาด แต่มันคือ พื้นที่ที่เรากำลังจัดเตรียมสำหรับคนที่ใช่จริง ๆ จะได้เข้ามาโดยไม่ต้องฝืนอะไรเลย เหมือนห้องว่างที่สะอาด ไม่ต้องรีบเอาเฟอร์นิเจอร์เก่าๆเข้ามาใส่ เพียงเพราะกลัวห้องมันดูว่างเปล่า พอถึงวันที่ใจเราพร้อม รักที่เข้ามาจะไม่ใช่รักที่มาจากความกลัว แต่คือรักที่เกิดจากความมั่นใจว่าเราคู่ควร และครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ใครก็ได้ แต่คือ ใครสักคนที่เข้าใจคำว่าบ้าน เหมือนกับที่ใจเราต้องการเสมอ